แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มี
นี่แหละอยู่เอง
แม่
จักกินแนวใดจักอยู่แนวใดลูกก็ได้
บางมื้อเพิ่นฮอดบ่อยากกินข้าวกินข้าวบ่แซ่บเด้
โอ้ยจักได้กินหรือบ่
แม่น
ขนาดว่าแม่อยู่กรุงเทพน่ะโทรหายังให้ลูกก็ได้
ให้คิดฮอดแม่แหละเนาะเฮ็ดจั่งใดแม่ก็ไปดนหลายปีบัด
แม่น
ก็คือความผูกพันนั่นแหละคันว่ามีแต่ลูกอยู่บ้านอยู่เรือนบัดทางแม่ก็เป็นห่วงอยู่หากเฮ็ดจั่งใดความบ่มีเงินเนาะทุกข์จน
เว้าง่ายๆก็แบบว่า คำอ่าเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็สิอยากให้แม่มาอยู่นำ
แม่น
แม่นเพราะว่าคิดฮอดแม่เด้อ่าบางทีไป บุญไปศีลเนาะเขาไปกับพ่อกับแม่
ก็พอคนอื่นไปไปกับพ่อกับแม่โตไปผู้เดียวตะโปดตะโปดจักสิกินหยังอยู่หยังจักสิเอาเงินในไสซื้ออะนะ
แม่ แม่น แม่น
อย่างน้อยอยู่แม่อยู่เรือนแบบนี้คันสิไปบุญนะแม่เฮาขอไปบุญเด้อขอแหน่เงินเท่านั้นเท่านี้เฮาก็จกให้ลูกหั้นนะ
ถึง
โดย
เพราะลูกบ่ได้มืนตาอับ
โดย
กะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำไพเนาะเบิดทุกคู่ทุกคนเบิด ทุกทุกภาคส่วนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิเป็น ฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ มามื้อนี้เนาะพ่อๆกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่ พี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมาอัปเดตเรื่องราว ของ สาราน้อยเพิ่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมเพิ่มเติมเพิ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานของทางน้องหลาน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิได้ชวนพี่ชวนน้องเฮาไปหาทาง สาราน้อยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยก่อนเข้าไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพ พอให้บ่าวคำไพมีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมไปพี่น้องเอ๋ยว่าหลายก็สิเสียเวลาหลายเนาะก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ๋ยโอเคพ่อแม่พี่น้องมาฮอดจอดถึงทางเฮือนสาวหลาน้อยเป็นที่เรียบร้อยก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ โดยสบายดีเนาะ มามื้อนี้ป้าผู้จบผู้งาม
โดย สบายดี โดย
เป็นยังไงกินข้าวเช้า แล้วเรียบร้อย
กินแล้ว โดยกินแล้ว
ได้อย่างน้อกินมื้อนี้
โอ้ยปิ้งปลาทูกับอันปิ้งซี้นหมูแล้วก็ตำแจ่ว
อืม
แนวแซ่บอยู่ได้เนาะ
แซ่บอยู่เนาะ
ง่ายๆกินกับลูก
โดย เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่
อืมยังงามคือเก่าเนาะ
โอ้ <laughs> งามหาคู่หาคิงบ่ได้เนาะ
เอ้า
หรือว่ายังบ่ได้เกิดบ่
เอา ยังบ่มีคนโอ้คนลมบ่เดี๋ยวนี้
ยังได้ยังบ่เห็นได
อืม บ่แม่นคนทักมาแล้วบ่รับบ่
โอ้ยก็ฮับแต่น้อยแฮ่งอยากได้คู่ได้คิง
อืม ย้านว่าย้านว่าโอ๊ยบ่รับดอกย้านว่าเรื่องแน่หั้นนะ
บ่ ก็บอกแล้วเด้ว่าบ่ปฏิเสธ
แต่ว่าขอคุยกันไปก่อนเนาะ
โดย
อืม ทางเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นเมื่อก่อนก็ได้ถ่ายทำอยู่ทางนอกเนาะ
แม่น
อืมอันนี้คือเรือนเจ้าเอง
แม่น อันนี้คือเรือนข้อยเอง
หลังบักใหญ่เนาะสาวแก้ว
แม่น
โอ้ย ใหญ่แต่เรือนนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์เฮ็ดได้ซะ
คือว่าแหละเนาะเรือนซานก็มีครบทุกอย่างอยู่แต่ขาดแต่แนวเดียวเนาะขาดผู้นำครอบครัว
โดย
โดยเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ได้เลิกลากับผัวกันหลายห้าหลายปีแล้วเมื่อยอยู่โสดเลยเนาะ
โดย
ก็เลยอยากมีผู้พามาสร้างสาในครอบครัว
โดย
อืมหรือว่ายังสิไปไทยอยู่บ่จังว่าจั่งใด
โอ้ย คันบ่มีคู่มีคิงเปิดใจปานนี้ยังบ่มีผู้เอาแล้วก็ไปไทยคือเก่าหั้นแหละ <laughs> ไปหาสู่เวียกสู่งานคือเก่าแล้วพอได้เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอันเด้ซะ ลูกเราก็ยังบ่เป็นเฮ็ดเป็นหาเนาะ
โดย
เขายังเรียนอยู่
แม่นเพราะว่าเลี้ยงลูกก็เพื่อสิใหญ่เนาะ
แม่น
เลี้ยงคนเดียว
แม่น
เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้
แม่น
อืมท้ออยู่ว่าเจ้าเลี้ยงลูกอะ
ยามท้อก็ท้อ
คนเดียว
ยามบ่ท้อก็คิดใส่ลูกหั้นแหละ ท้อไปก็ไผสิเลี้ยงลูกเรา
อืม โดยคือว่าแหละเนาะ
เพราะโตเป็นหลักเด้ซะ
โดย
ถ้าท้อก็ลูกก็บ่ได้กินคือหมู่
ถ้าคำว่าท้อมันก็ต้องท้อทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่น โดย
ถ้าลูกคนเดียวยังคิดเห็นได้เนาะ
แม่น
อันนี้ลูกทั้งสามคนผู้หนึ่งอยากได้อันหนึ่งผู้หนึ่งอยากได้อันหนึ่ง
ลูกสามคนกับผู้ใหญ่นั่นดูแลตัวเองได้แล้ว เพราะว่า
อืม
เอาไปไทยแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็มีเงินดำเงินเดือนเก็บเองเพิ่น
โอ้ โดยยังใครแน่เนาะ
แล้วบัดนี้ยังเหลือแต่สองคนนี้
อืม
ยังเหลือแต่สองคนนี้เพิ่นยังเรียนอยู่ยังบ่ใหญ่
แม่
ไปไทยก็เพิ่นก็เอาแต่อายุสิบแปด คันว่าเพิ่นเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดอยู่โรงจักรโรงงานก็หั้นนะ
แม่น
สิมาเอาไปนำก็ไปได้ จงไว้แต่ผู้หล้า แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ฮอดสิบแปดปี เพิ่นหาก็สิบห้า
โอ้ยังอีกตั้งสามปี
มันก็ผิดกฎหมาย
แม่น
ก็ให้เรียนไปก่อน
โดยโดยเพื่อสิอันว่าแบบว่าเพื่อสิส่งเพิ่นเรียนให้จบก่อนว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
บางทีบ่ได้ไปไทยเฮ็ดงานอยู่บ้านเรามันก็สำบายเนาะถ้าว่าเราจบอ่าชั้นสูงแน่
แม่น
อืม
ในใจเพิ่นก็อยากเป็นนายทหารพู้นแหละ
โอ้
แต่ว่าทหารบ่ทหารก็ว่าให้เรียนจบก่อน บ่แล้วจั่งคิด
บ่ย้านแบบว่าทางลางเทื่อบางทีเพิ่นอยากได้เป็นทางไปทางพ่อทางหยังเพิ่นก็มีเนาะ
พ่อเพิ่นก็เป็นทหาร
อืมพ่อเพิ่นนั่นบ่
อืม
แม่น นายทหาร
แล้ว แล้วบัดนี้ความหวังของลูกชายผู้กำลังเรียนนี่คันว่าเรียนจบแล้ว
เพิ่นก็อยาก
อยากแบบ
เพิ่นก็อยากเป็นทหารคือกัน
เป็นทหารคือพ่อ
แม่น เพิ่นก็อยากเป็นทหาร
ก็คืออันผู้อันลูกผู้กกไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยไปเฮ็ดนำกันกับทางเจ้านี่บ่หรือว่าคนละบ่อน
อ่า แต่กี้น่ะอยู่บ่อนเดียวกัน แต่เรือนคนละหลัง เพราะว่าข้อยนั้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่น
โดย
แต่ลูกสาวน่ะอยู่เรือนลูกสาวบัดนี้
โดย
ไปเป็นแม่บ้าน
อืม
แบบว่าดินตอนเดียวกันแค่คนละหลังหั้นนะ
โดย
แม่นๆ ติดกันเนาะ
แม่น ย่างไปหากันได้
อืม
เวลาลูกเลิกงานลูกก็มานอนนำแม่ เพราะว่ามันมีห้องส่วนตัวเด้
อืม แล้วมื้อนี้นี่สิไปไสมื้อนี้น่ะ
ก็คือ
มื้อนี้ฮะ
แม่น
ว่าสิไปตลาดแล้วก็เจ้าโทรเข้ามาแล้วก็บ่ได้ไป
โอ้
แล้วก็อยู่ให้สัมภาษณ์ก่อน
ถือว่าขอเวลาเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะ
ก็
โดย
บ่เป็นหยังก็เลยอ้าวอยู่บ้านซะก่อนมื้อหน้าจั่งไปก็ได้
จักว่าก็แต่มาบ่ค่อยอยู่เรือนจัก
ก็มาฮอดตั้งแต่มาไทยก็มีแต่อยู่เรือนแม่ อยู่เรือนน้องสาวบ่ได้มาเรือนตัวเอง
อืม
หาก็มาได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็มื้อนี้มื้อที่สามมาเรือนตัวเองอีก
โดยเอาไผสินอนอยู่เรือนนี่
ลูกชาย
ลูกชายคนเดียว
แม่น
อ๋อผู้น้อยมาอยู่กับแม่บ่
ผู้น้อยนั่นนอนเรือนแม่เฒ่า
อื
ไปโรงเรียนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ย่างไป
ม
มื้อแลงเที่ยงมาก็ย่างมา บ่ายๆก็ย่างไปมื้อแลงก็ย่างมานั่นแหละ
เอ้าไกลเติบเด้อโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนบ้านไชยเพชรไกลเติบเดะ จากนี้ย่างไปน่ะโอ้ยก็ไกลเติบ แต่ละมื้อน่ะบางเทื่อคันมานอนเรือนตัวเองน่ะก็ย่างไป ก็เลยอีตนลูก
ป๊า ดโต
ไปทางใดก็ย่างไปนะแต่เรือนแม่เฒ่าพู้นมานี่ก็ย่างไป ถ้าซุมเราย่างเมือนี่หนึ่งชั่วโมงเดะจั่งฮอด
อืม แม่น แม่นความเจ้าไกลสมควรอยู่ใด
แม่นแต่ละเทื่อน่ะคันว่าได้แนวอยู่แนวกินไปให้พ่อให้แม่ก็ย่างมา มื้อแลงก็ย่างมา
อืม แบบบ่มีรถบ่ทางเรือนเจ้านี่
ก็บ่ได้มีแหล้วเนาะทุกข์ยากคือเห็นนี่แหละ
โอ้แบบว่าไปหาเงินหาค <coughs> ไปหาเงินหาคำก็บ่พอสิได้ซื้อเนาะ
โอ
แบบว่าพอได้ให้ลูกใช้
้ยค่าใช้จ่ายเนาะ ก็พอแต่ได้ให้ลูกใช้ คันว่าลูกเจ็บลูกไข้ก็นอนโรงหมอก็เบิดเทื่อสี่ห้าพันได
แม่น
เงินเดือนผัดแปดเก้าพัน บ่จักไปต่อบัตรต่อเบอร์แหน่
อ๋อ
บัดนี้บ่จักส่งให้ลูกกินส่งให้ลูกเรียนแหน่ ค่าใช้จ่ายแบบทุกอย่างคือเสียหั้นเสียนี่ในตามบ้านนี่ก็
แม่น แบบ
ซุมเราส่งมาแต่ไทยได้เสีย
อืมแบบช่วยแบบว่าเสียว่าเวียกบ้านการเมืองเนาะ
แม่น เสียค่าฟืนค่าไฟคนล้มคนตายนี่ซุมเราส่งเงินมาแต่พู้นใด
อื ม มันก็
ค่าน้ำค่าในค่าอยู่ค่ากินลูก ค่าเหล้าค่าเรียนค่าเสื้อผ้าหน้าแพรค่าทุกอย่างนะเว้าง่ายง่าย
แม่น เบิดทุกอย่าง
คือบ่เหลือ
โดยขึ้นอยู่กับอ่าทางเอื้อยเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น คันเหลือก็คันสมมุติว่าไปอยู่บ่อนอื่นเงินเดือนสิหลายหลายแหน่หมื่นห้าหมื่นหกนั่นเหลืออยู่เดือนหนึ่งสี่ห้าพันเหลือค่าใช้จ่าย
อืม แม่น เราผัดเคยอยู่หั้นแหละเนาะ
นั่นแหละเราเคยอยู่นำเพิ่นอันยาเอ้ารู้นิสัยใจคอเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็แพงเราเพิ่นอีตนสงสารแล้วก็เอ้าน้อยก็อย่ามันเพิ่นดีอยู่ด้วยความดีว่าจั่งซั้นจะไปอยู่งานน่ะ
มันก็ แม่น แม่น
โอ้
คือคือแรกแรกก็เงินเดือนแค่เก้าพันได้
แม่น
เก้าพันก็
อืม
อยู่มาสามสี่ปีก็เอ้าเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นให้เองเพิ่นสงสารแบบแบบเพิ่นเห็นความดีหั้นนะ
แม่น โดยโดยเพิ่นคิดอยู่ต้นสงสารเพิ่นก็ค่อยๆขึ้นไปเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าเราก็อยู่นำเพิ่นหลายภาหลายปีแล้ว
แม่น
อืม จนว่าบ่มีฮอดเวลมเวลาสิได้คุยกับผู้บ่าวผู้แพ้ <laughs> บ่มีเวลาคุยโอ้ลมเลย
โดย
ก็เลยมาบ้านถือโอกาสแบบว่าเปิดเปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ
โดย
หาคนที่จริงใจคนที่คิดอยากจะสร้างครอบสร้างครัวจริงๆเนาะ
โดย
โดยคนที่ว่าโสดจริงๆว่าซั่นซะเนาะคนที่บ่โสดก็บ่เอาได้เนาะ
โดย บ่เอาแล้ว ลูกเขาผัวเขาก็บ่เอาแล้ว เอามาเฮ็ดหยัง
แบบ แบบโสดลูกติดได้เอาบ่
ส่งลูกติดก็เอา คันเขาเลี้ยงเราได้เนาะ
อื
โดย
มโดยโดย
ขอเพียงแต่ว่าบ่แม่น
เออเขา
โสดบ่แม่นมีเมียเนาะคันมีลูกมีเมียแล้วบ่เอาเนาะ
มีลูกมีเมียก็บ่เอาแล้ว บ่ได้อยากแย่งของไผเนาะ
โอ้
แม่น
อืม
คือว่าเปิดใจมาหลายมื้อแล้วก็มีคนทักเข้ามาโทรมา
เห็นอยู่ใด
ลมมาเว้านำอยู่บ่
เห็นอยู่เพิ่นทักเข้ามากะ
โอ้
แต่ว่าหั้น หั้นโทรนั่นเว้าได้ เราก็บอกว่าเพราะว่าเราทำงานอยู่เก็บของอยู่ อ้าวยังบ่เลิกงานบ่เพิ่นว่า บ่แม่นบ่เลิกงานอยู่บ้านตัวเองคือบ่มีเวลานะ
โอ้
แม่น
ถ้าว่าแชตว่าหยังได้ลางเทื่อบ่มีเวลาตอบเนาะ
บ่มีเวลาตอบและเก็บเครื่องเก็บของเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานสารพัดและปัดกวาดหั้นนะ
เพราะว่าลูกอยู่มันก็
เอ้า หกปีสภาพเรือนจักแนวใด
ผู้ชายเนาะ
โดยโดย
ส่ำเรือนร้างเลย
แต่ว่า
เด็กน้อยอยู่เนาะคือว่าน่ะ
แต่ว่ายังบ่ทันได้มีคนแบบว่าอันสเปกหยังยังบ่ทันได้มีเนาะยังคุยได้คือเก่า
ยัง โดย
อืม
เออคือทางเอื้อยก็มีสเปกอยู่บ่
เอ้า ก็คุยกันถูกคอก็คือว่าอัน
สเปกก็คือว่าอั่นคุยกันเข้าใจกันให้เกียรติกันแล้วก็ดูแลครอบครัวเพิ่นได้แหละสเปกเพิ่นนั่นน่ะ
แม่น แม่น
จักสิแม่นแบบใดเจ้าล่ะเว้าลัดเพิ่นก่อนบางเทื่อบ่แม่นแบบนี้เด้อจ้ะ
บ่เพราะว่าเมื่อก่อนทางข้อยก็ได้ไปถ่ายทำทางอัน
เนาะ
ทางน้องอันหลาน้อยเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้วหั้นนะ
จักแม่นบ่แม่นเว้าลัดเพิ่นก่อน
บ่ ก็คืออ้ายเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ แต่อ้ายเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เว้า
เออ โดยโดยโดย
แม่นความเพิ่นหั้นแหละ
ถ้าว่ามาเปิดใจในครั้งนี้ถ้าว่าบ่มีคนเข้ามามักมาฮักนี่ก็คือทางน้องก็สิลงไปหาเงินประเทศไทยอีกมื้อใดยัง
แม่น
ยังสิลงไปอีกบ่หรือว่าใด
ยังลงไปอีก
โอ้
ถ้าว่าหาคู่หาคีงบ่เจอกัน
คือสิอั่นไวๆนี้นะเนาะ
ฮะ
คือสิบ่โดนดอกเนาะ
ไปประเทศไทยน่ะได
โดย
โอ้ ก็จนเฒ่ามีเงินมีคำพู้นแหล้วเนาะจั่งสิมาใหม่
แม่น
ก็อยากมาสร้างมาสามาทาสีบ้านสีเรือน
อืม
อยากปูกะหลอกกะโล อยากตีเพดาน อยากซื้อเครื่องเข้าเรือน และแบบว่า ถ้าว่าเรามีครบเบิดแล้วเรามาอยู่นำลูกนำเต้าก็สบาย
โดย
แม่นแม่น
มีทุนมีฮอนจักสี่ห้าหมื่นเนาะ มาเปิดร้านขายเครื่องบ่ มาลงทุนหั้นนะ พอได้อยู่ได้กินกับลูกกับเต้า
โดย
เพราะว่ามีแม่ลูกก็จะมีความอบอุ่นได้ อันนี้
แม่นแม่น
แม่น
ลูกอยู่เองกินเองหั้นนะ ยามเจ็บยามไข้ก็บ่มีผู้สิเบิ่งแยงหั้นนะไผก็ครอบครัวไผครัวมันหั้นนะ
แบบ แม่น แบบว่าเด็กน้อยก็แบบว่าช่วงน้อยบ้านเมืองสิว่าเป็นเด็กน้อยเกเรเนาะเพราะว่าแบบว่าบ่มีผู้ใหญ่อยู่นำ
แม่น แม่น
แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มี
นั่นแหละ อยู่เอง
แม่น
จักกินแนวใดจักอยู่แนวใดลูกก็ได้
บางมื้อเพิ่นฮอดบ่อยากกินข้าวกินข้าวบ่แซ่บเด้
โอ้ได้จักได้กินหรือบ่
แม่น
ขนาดว่าแม่อยู่กรุงเทพน่ะโทรหายังไห้ลูกก็ได้
ให้คิดฮอดแม่แหละเนาะเฮ็ดจั่งใดแม่ก็ไปโดนหลายปีบัด
แม่น
ก็คือความผูกพันนั่นแหละ คันว่ามีแต่ลูกอยู่บ้านอยู่เรือนบัดทางแม่ก็เป็นห่วงอยู่หากเฮ็ดจั่งใดความบ่มีเงินเนาะทุกข์จน
เว้าง่ายๆก็แบบว่า คำอ่าเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็สิอยากให้แม่มาอยู่นำ
แม่น
แม่นเพราะว่าคิดฮอดแม่เด้อ่าบางทีไปบุญไปศีลเนาะเขาไปกับพ่อกับแม่อ่า
ก็พอคนอื่นไปไปกับพ่อกับแม่โตเพิ่นไปผู้เดียวตะโปดตะโปดจักสิกินหยังอยู่หยังจักสิเอาเงินในไสซื้อหั้นนะ
แม่น แม่น แม่น
อย่างน้อยอยู่แม่อยู่เรือนแบบนี้คันสิไปบุญนะแม่เฮาขอไปบุญเด้อขอแหน่เงินเท่านั้นเท่านี้เฮาก็จกให้ลูกหั้นนะเพราะ
ถึง
โดย
โดย
ลูกบ่ได้มืนตาอ้าปากนำหมู่
บ่เว้าง่ายๆถึงสิว่าสิไปนำแม่เฒ่ามีเงินอยู่แต่ว่าบ่มีพ่อมีแม่ไปก็แบบคิดแบบหนึ่งใด
แม่เฒ่าแฮ่งบ่ไปแล้วเฒ่าแล้ว
แม่น
จนว่าเนาะ
แม่น
หูมืดตามืดได้กลางค่ำกลางคืนน่ะเพิ่นบ่มักเที่ยวดอกหั้นนะ
แม่น
คันว่าไปตลาดไปซื้อแนวแซ่บๆมากินน่ะเออผู้เฒ่าน่ะเพิ่นไปหั้นน่ะถ้าว่าให้ไปเที่ยวน่ะกลางค่ำกลางคืนน่ะเพิ่นบ่มักดอกผู้เฒ่าน่ะ
เพิ่นก็หาเพิ่นพอเบิ่งแยงดูแลลูกหลานให้เนาะ
ก็ได้แต่ว่าอยู่เรือน แต่ถ้าไปทางอื่นเพิ่นก็ยอมคือกัน
โดย
เป็นเออเป็นเจ็บเป็นไข้พาไปฮอดหาหมดหาหมอก็น้องเขยน้องสาวพาไป
แล้วก็คือทางเอื้อยนี่ถ้าว่ามีผู้มักผู้รักนี่แม่นบ่ไปไทยเนาะมีผู้มาสร้างพาสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
บ่ไป แม่น เฮาอยากตั้งร้านขายเครื่องขายเครื่องขายของได้อยากขายอยากลงทุนอยากมีเงินนั่น
โอ
แต่ว่าเล็กๆน้อยๆก็อย่ามันอย่างน้อยก็เป็นของตัวเองได้อยู่กับลูกหั้นนะ
้ แม่นแม่น
ได้อยู่กับลูกพ้อหน้าพ้อตากันเนาะเพราะว่ามาเป็นความอบอุ่นให้ลูกให้เต้าหั้นแหละ
แม่น นั่นแหละ แม่น
เพราะว่าไปหาเงินอยู่ประเทศไทยก็หลายปีแล้วนะ
โดย
ก็
คือคือเขาเว้าหลายปีคือบ่เห็นมีเงินเอ้าเฮาน้อยต้องกินต้องใช้
แม่นเพราะว่าไปหาบัด
แม่น ถ้าเราหาอยู่บ้านแฮ่งบ่ได้เนาะ
คันหาอยู่บ้านน่ะพอแต่ได้กินคือเฮาเข้าโรงงานนิคอนนี่ก็ห้าปีได้
โดย
เจ้าก็เคยเข้าบ่
เข้าได้เฮาเข้าก็ห้าปีก็สิ้นเดือนมาก็เบิดเงินสิ้นเดือนมาก็เบิดเงินแต่ว่าให้ได้
โดย
ลูกก็ได้กินอยู่
หากแต่ว่าบ่พอสิได้เก็บเนาะ
อิ่มอยู่แต่มันบ่พอที่ได้เก็บเฮาผัดอยากมีทุนมีฮอนอยากทำมาค้าขายหั้นแหล้วเว้า
แม่นก็คือว่าทางเอื้อยนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
แม่น
สู้สู้เบิดเนาะเพื่อลูกเนาะเพื่ออนาคต
แม่น โดย
อ่าทางหน้าว่าซั่นซะหรือว่าไผเด้เนาะถ้าไผสนใจทางเพิ่นก็ทักเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอืมว่าจั่งใดแล้วเพิ่นบ่มีผู้ว่ามาดูแลลูกเต้านำกันนี่แหละเนาะ
โดย
อืม
ข้อยก็สิเข้าไปอยู่มื้อนี้น่ะ ถ่ายได้อยู่
เอากำไพบัดนี้ <laughs> ไล่แต่นั่งเบิ่งหน้าเอื้อยเพิ่นซื่อๆ
ได้แต่เบิ่งนั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือขึ้นมาในครั้งนี้อีกโดนบ่ทางน้องสิลงไปไทย หรือว่าใดๆ
ก็โดนอยู่
หลังสงกรานต์บ่หรือว่า
ว่าหลังสงกรานต์จั่งสิลง
โอ้
อื
เพราะว่าขึ้นมาในครั้งนี้ก็คืออยากอยู่นำลูกดนแน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่ได้มาก็บางเทื่อแบบไปๆมาๆเฮาก็บ่ได้อยู่หลายบ่ได้อยู่เหิงปานนี้เนาะ
แม่น
อืม
โอ้ปีใหม่ลูกเต้าก็อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่เนาะ
แม่น
อืม
อืมบางทีทางลูกชายเพิ่นก็อยากอ่าอยู่แดกดินกับแม่ว่าซั่นซะอยู่เฮิงๆแน่พอให้มีความอบอุ่นแต่ว่าเจ้ามานอนพี่เฮือนพี่เพิ่นมานอนนำบ่
ลูกก็อยู่ในนี่แล้ว
ลูกชาย ลูกชายน้อยอะนะ
ลูกชายน้อยก็มานำ
โอ
น้อนนำแม่
อืมคันว่าแม่ไปพุ่นเนี่ยมานอนอยู่เรือนแม่ใหญ่พุ่น
แม่น
โดย
นอนอยู่เรือนแม่ใหญ่ แม่ไปทางใดก็แล่นไปทางนั้น ลูกก็ โอ้ยตาอีตนว่ะ
แม่นเด็กน้อยเนาะจักปีก็สิบบ่เจ้าว่าน่ะ
สิบ
โอ
ผู้หลานะ
้เด็กน้อยกำลังติดแม่ได้น่ะเนาะแม่นไปทางใดก็ยากแหน่น้อยหนึ่ง
คือแบบอันแบบที่ที่ผู้เฮือนนี่เป็นที่อันของทางน้องเองบ่หรือว่าแบบดินมูลดินมังหรือว่าดินชื่อ
มูลพ่อมูลแม่
โอ้
พ่อแม่ให้แบบว่าแต่กี้ผัดมีลูกมีผัวเนาะ ผู้ใดอยากได้อยากสร้างก็ไปเฮ็ดเอาไปชี้เอาสิตั้งหม้องใด เฮ็ดหม้องใด
โอ
แต่
้
หั้นนะ
เมื่อก่อนนี่มันเป็นแบบไร่นาบ่หรือว่าจั่งใด
มันเป็นไร่นา
โอ้คือว่ามาปลูกอยู่นาเลยเนาะนี่ฮะ
แม่น อันนี้นา
อันนี้ นาเจ้าญานาก็อยู่นี่บ่
แม่นนาอันนี้แหละนี่ ออกไปก็ดำแล้วแหละนี่
อืม โอ้ก็สบายเด้อันนี้เนาะ
แม่นของตัวเองเบิด อันนี้ก็เรือนเอื้อยอันนี้ก็เรือนตัวเอง
อืม
อันนี้แม่นนาเบิด ไร่นาตากร้าพ่อแม่เบิด
โอ้
นากับเฮือนติดกันเลย
ของมามาปลูกเรือนใส่นาเด้
สบาย
แม่นแม่นเพราะว่า
อืม
ที่ทางของพ่อของแม่อยู่แล้ว
คิดว่าออกมาเป็นหมู่บ้านหนึ่งบ่แม่นเนาะแบบว่าคนแถวนี้เพิ่นออกมาปลูกอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
บ่ แม่น
อืม
ผู้ซื้อก็ซื้อ คือเห็นเรือนช่องๆอยู่น่ะก็เพิ่นมาซื้อ
โอ
แม่เพิ่นขาย
้
แบบว่า
อืม
โดยโดย
อยากให้มันเป็นหมู่บ้านหั้นนะ คันมีผู้ซื้อก็เพิ่นก็ขาย
แม่น แถวนี้ได้
แม่น
โอ้โดยโดยเพราะว่ามันถ้าว่าขายไปมีคนมาปลูกหลายก็เป็นหมู่บ้านคือกันเนาะ
แม่น เราก็จงทางให้เขาอยู่ เปิดทางอิสระเลย
อืมโดยอ่ะว่าจั่งใดบ่คำไผ
โดยเนาะทางเราก็ได้โอ้ลมนำทางน้องหลาน้อยเพิ่นก็เรื่องกับวิถีชีวิตการดำรงชีวิตแหน่การเป็นอยู่หรือว่ากับความมักความฮักนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็พอรู้เรื่องรู้ราว
ก็สิพอประมาณนี้เนาะ
โดยหลายสมควรเนาะแล้วก็อยากขอบอกขอบใจนำทางน้องเพิ่นที่สละเวลาอันมีค่านะที่ให้ทางบ่าวไผกับสาวแก้วบ้านเฮาได้ถ่ายทำคลิปเนาะเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องให้
โดย โดย
เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยากขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆภาคส่วนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวไผตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้เนาะทางบ่าวไผก็สิขอตัว
โดย ทางสิก็สิขอตัวกลับเลยเนาะโดย
กลับ สะก่อนพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ
โดยอ่ะสบายดีเด้ อ